สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมลอีกแล้ววันนี้กับวิธีและสูตรดีๆสำหรับหน้าขาวใสช่วยลดและควบคุมความมันช่วยลดปัญหาแห่งสิวใครที่มีปัญหาหน้าแห้งเหี่ยวมีริ้วรอยก่อนวัยมลอยากจะแนะนำจริงๆสำหรับ2สูตรวันนี้เป็นสูตรดีๆทำง่ายเห็นผลชัดเจนฟังกันให้จบทำตามและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ก่อนชมวิดีโอด้วยนะคะ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เข้าสู่สูตรแรกกันเลยค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาหน้ามันสิวฝ้ากระริ้วรอยอยากจะควบคุมความมันและทำให้หน้าขาวใสไร้ริ้วรอยสูตรหน้ามันจะใช้ดินสอพองอยู่ที่ประมาณ2ช้อนชาค่ะสูตรที่มนแนะนำสามารถที่จะปรับใช้ตามความเหมาะสมของผู้ใช้ได้เลยเพราะสูตรนี้หลังจากที่ทำแล้วเหลือสามารถเก็บใส่ตู้เย็นใช้ได้นาน 1-2 สัปดาห์และตามด้วยมะนาว1ซีกสูตรนี้สำหรับคนหน้ามันเน้นอีกครั้งนะคะคนหน้ามันและมีปัญหาแห่งสิวอยากจะหน้าขาวใสหลังจากผสมดินสอพองและมะนาวจนเข้ากันแล้วค่ะขั้นตอนต่อมาหลังจากที่คนจนเข้ากันมนก็จะทำการเติมวิตชีเชรั่มซึ่งตัวนี้จะช่วยทำให้หน้าที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยสิวดีขึ้นช่วยทำให้หน้าไม่ช้ำแต่ถ้าบ้านไหนมีเซรั่มตัวอื่นที่ใช้อยู่สามารถเติมลงไปได้หลังจากคนเข้ากันพักทิ้งไว้แล้วฟังสูตรต่อไปกันเลยค่ะและสูตรที่2สำหรับวันนี้เหมาะสำหรับคนผิวแห้งและผิวผสมมองเห็นวัตถุดิบเตรียมเรียบร้อยแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการทำกันเลยค่ะเริ่มจากใช้ผงดินสอพองประมาณ2ช้อนชาสามารถปรับปริมาณการใช้ได้นะคะหลังจากนั้นใช้นมจืดค่ะเน้นว่านมจืดปริมาณ 2-3 ช้อนชาขึ้นอยู่กับปริมาณผงที่เราใช้และทำการเติมว่านหางจระเข้สูตรนี้จะช่วยทำให้คนที่มีปัญหาหน้าแห้งผิวไม่ช้ำและช่วยทำให้น้ำใต้ผิวหนังดีขึ้นใช้ว่านหางจระเข้1ช้อนชาค่ะคนให้เข้ากันสังเกตลักษณะของเนื้อครีมหากในช่วงเวลาที่เราคนๆอยู่รู้สึกว่าเนื้อครีมแห้งไปแนะนำเติมนมจืดเพิ่มไปได้ค่ะคนจนกระทั่งเป็นเนื้อครีมเหมือนที่เห็นในคลิปเติมวิตชีเชรั่มเข้มข้นเพิ่มเติมลงไปเพื่อช่วยทำให้หน้าขาวใสไร้ฝ้ากระสูตรนี้ดีจริงๆอยากจะแนะนำแต่ถ้าใครมีเซรั่มที่ใช้อยู่ประจำใช้ตัวเดิมผสมเข้าไปคนให้เข้ากันได้เลยค่ะเสร็จแล้วทั้ง2สูตรสำหรับผิวแห้งผิวมันและผิวผสมใช้สำหรับขัดพอกหน้าเพื่อให้ปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำความมันและหน้าที่มีความแห้งเกินไปขาวใส ริ้วรอยแห่งวัยจางลงและเมื่อได้ทั้ง2สูตรมาแล้วค่ะมนก็จะแนะนำวิธีการใช้ซึ่งมนเป็นคนหน้าแห้งบางครั้งอาจจะมีสิวฮอร์โมนขึ้นมาบ้างนะคะฉะนั้นเวลาที่มนเลือกมนก็จะใช้สูตรนี้สูตรที่มีดินสอพองวิตามินซีเซรั่ม นม และว่านหางจระเข้ค่ะ เมื่อเลือกสูตรตรงกับสภาพผิวแล้วขั้นตอนวิธีการใช้ก็สามารถที่จะใช้ในช่วงเวลาที่นี่ก่อนล้างหน้าได้เลยใช้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง นวดวนแบบนี้เลยนะคะ ก่อนล้างหน้า 5-15 นาที หลังใช้ที่นวดจนพอใจหรือนวดนี้นะคะ นวดทำความสะอาดยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวริ้วรอยมันจะป้ายให้ดู ใช้ได้สัปดาห์ละอย่างที่มนบอก 2-3 ครั้ง ป้ายไปและนวดจนพอใจค่ะ หลังจากนั้น วิธีการนวดก็คือใช้นิ้วนางและนิ้วกลางนวดนะคะ นวดวนไปเลย บริเวณที่มีปัญหาสิวฝ้ากระเนี่ยเน้นบริเวณเนี้ยของมันจะมีปัญหาสิว ก็นวดประมาณ 5-10 นาที สูตรนี้สามารถใช้กับคนที่มีปัญหาสิวหลุมสิวและผิวกายไม่สม่ำเสมอโดนแดดตลอดเวลาผ่านไปประมาณ
และเมื่อมาได้นะคะ
5 นาทีหน้ามนแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำการล้างออกกลับมาดูกันค่ะ และนี่ก็เป็นใบหน้าหลังจากที่นวดขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้ประจำมันบอกเลยว่าดีจริง ผิวที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแห่งวัยค่ะ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวและหลุมสิวนะคะ อยากจะแนะนำสูตรดีๆ ใช้กันเป็นประจำ เวลาที่หลังใช้ทุกครั้งไม่ว่าจะนวดขัดหรือล้างหน้าจะแนะนำต่อเลยสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำนวดขัดเรียบร้อยแล้วอย่าลืมทาครีมบำรุงทุกครั้งหลังจากที่เราล้างหน้าค่ะ
และอยาก ให้
เพราะจะทำให้หน้าไม่ช้ำ หน้าที่มีปัญหาสิวฝ้ากระดีขึ้น มนนะมนจะใช้วิตชีเซรั่มตัวนี้ค่ะ ช่วยทำให้ฝ้าที่มีจางลงสิวหลุมสิว ริ้วรอยแห่งวัยดีขึ้น เพราะใช้จริง จึงแนะนำและอยากบอกต่อๆค่ะ ส่วนใครที่มีครีมที่ใช้เป็นปกติประจำอยู่แล้ว อย่าลืมทาทุกครั้งหลังนวด โปรโมชั่นสำหรับนี้นะคะวิตชีเซรั่มขวดนี้ เดือนนี้ค่ะ ปกติ 590 บาท ลดเหลือ 550 บาท ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้าน และถ้าใครรับ 2 ขวดในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ โปรพิเศษ 2 ขวด 1,000 แถมสบู่หน้าเงา 1 ก้อน ในราคา 150 บาท ส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยแห่งวัยค่ะทำประจำเห็นผลชัดเจนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ